สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ร้านข้าวแกงใกล้โรงเรียนคึกคักไปด้วยนักเรียนที่แวะมาฝากท้องหลังเลิกเรียนเมธกับภาคีนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมร้านข้าวราดแกงสองจานวางอยู่ตรงหน้าแต่ดูเหมือนภาคีจะใช้เวลาไปกับการพูดมากกว่ากิน เฮ้ยเมธนายไม่คิดเหรอว่าครูอรันแม่งเจ๋งชะมัดเลยอภาคีเริ่มต้นบทสนทนาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นมือข้างหนึ่งคนแกงในจานไปมา เมธตักข้าวเข้าปากเงียบๆพยักหน้าเพียงเล็กน้อยเป็นการตอบรับ ครูไม่เหมือนคนอื่นเลยว่าแบบไม่เหมือนครูที่เราเคยเจอมา นายสังเกตปะภาคีพูดต่อดวงตาเป็นประกายอย่างเห็นได้ชัด ตรงไหนล่ะเมธถามเสียงเรียบพยายามไม่ให้ความหมั่นไส้เล็กๆในน้ำเสียงเล็ดลอดออกมา ก็ครูอรันดูเข้าใจเด็กดีไม่ดุไม่เครียดพูดด้วยแล้วรู้สึกแบบอยากเรียนอยากทำให้ได้ดีอภาคีพูดไปยิ้มไปแล้วยังใจดีสุดๆอีกเห็นหน้าแล้วโคตรสบายใจเลยนายไม่รู้สึกบ้างเหรอวะ เมธกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคืองก่อนตอบไปเบาๆก็ดี ดีมากเว้ยภาคีเสริมทันทีฉันนี่อยากเรียนพิเศษกับครูทุกวันเลยนะถ้าไม่ติดว่ามีงานชมรมกับการบ้านฉันสมัครแล้วอะ ขนาดนั้นเลยเมธพึมพำออกมารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจุกอยู่กลางอก ครูอรันแม่งเป็นไอดอลใหม่ของฉันเลยว่ะ นายต้องลองคุยกับครูจริงจังดูบ้างนะเมธครูเก่งมากจริงๆแถมยังพูดดีเข้าใจง่ายอีกต่างหากภาคีพูดไม่หยุดมือไม้ประกอบท่าทางเต็มที่ เมธพยายามตอบรับทั้งที่เสียงในใจเริ่มสั่น ตอนครูสอนเรื่องแกรมมานะนายต้องเห็นถ้าอธิบายของครูนี่อย่างกับโค้ชสอนฟุตบอลเข้าใจโคตรง่าย แล้วตอนคุยเล่นครูก็ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยนะขำด้วยกันได้ตลอดมันโคตรเจ๋งอเมธ เมธตักข้าวเข้าปากเงียบๆไม่พูดอะไรอีกปล่อยให้ภาคีเล่าเรื่องครูอรันต่อไปเรื่อยๆราวกับมันคือเรื่องน่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิต บางทีฉันก็คิดนะถ้าได้ครูอรันเป็นพี่ชายก็คงดีว่าภาคีพูดต่ออย่างฝันหวาน นายนี่อินจริงๆเมธกลัวหัวเราะเบาๆกลบเกลื่อนความเจ็บในใจ และระหว่างที่ฟังเพื่อนสนิทพูดถึงคนอื่นด้วยแววตาที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน เมธก็ได้แต่ยิ้มบางๆซ่อนความเจ็บทั้งหมดไว้ใต้หน้ากากที่ฝึกซ้อมมานับพันครั้ง เย็นวันถัดมาท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอมแดงนักเรียนทยอยกลับบ้านกันเกือบหมดแล้วแต่เมธยังนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าโรงเรียนมือถือในมือเปิดหน้าแชทที่ค้างอยู่กับภาคีข้อความสุดท้ายที่เขาพิมพ์หายังไม่มีแม้แต่เครื่องหมายอ่าน เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังเข้ามาใกล้ก่อนที่ร่างคุ้นเคยของภาคีจะปรากฏตัวพร้อมใบหน้ายิ้มแป้น โทษทีเว้ยเมธวันนี้ติดซ้อมละครกับครูอรัญนิดหน่อยเลยเลิกช้าภาคีว่าพลางนั่งลงข้างๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมธยิ้มบางๆส่ายหัวเบาๆไม่เป็นไรฉันก็แค่รอเฉยๆดีแล้วละนายนี่มันเพื่อนแท้จริงแท้จริงเลยว่าภาคีหัวเราะร่าแล้วก็เริ่มเล่าเรื่อง วันนี้โคตรมาเลยเว้ยครูอรัญมาแนะนำเทคนิคการแสดงให้สนุกฉิบหายเลยนายต้องเห็นท่าทางครูนี่โคตรมืออาชีพเลยจริงๆไม่เสียแรงที่ไปเรียนเมืองนอกมา เมธพยักหน้ารับเหนื่อยๆหัวใจแปลกประหลาดที่ไม่อาจระบายออกมาได้ ระหว่างที่คุยกันเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งก็ดังขึ้นครูอรัญเดินตรงมายังพวกเขาใบหน้าแต่งแต้มด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ยังไม่กลับกันอีกเหรอครับครูอรัญถามด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง ภาคีสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบลุกขึ้นโค้งตัวอย่างลนลานใบหน้าขึ้นสีจางๆอย่างน่าเอ็นดู อาจารย์ยังครับพอดีกำลังคุยกันนิดหน่อยนะครับภาคีพูดติดๆขัดๆเสียงสูงกว่าปกติจนเมธแอบอมยิ้มบางๆดีครับถ้าเหนื่อยมากก็นั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยกลับก็ได้อย่าหักโหมเกินไปนะโดยเฉพาะนายภาคีครูเห็นนายตั้งใจซ้อมมากเลย ครูอารัญพูดพร้อมตบบ่าเบาๆอย่างให้กำลังใจ ภาคียิ่งหน้าแดงหนักกว่าเดิมรีบพยักหน้าแรงๆจนผมกระเพื่อม ค่ะขอบคุณครับครูผมจะตั้งใจยิ่งกว่าเดิมเลยครับ เมธมองภาพตรงหน้าเงียบๆราวกับกำลังมองโลกของเพื่อนที่ยิ่งไกลออกไปทุกที ครูอารัญยิ้มอีกครั้งก่อนจะขอตัวเดินกลับไปยังตึกเรียนทิ้งให้ภาคียืนเกาหัวเก้อๆอยู่กับเมธ โหครูชมฉันด้วยว่าเมธนายได้ยินไหมฮ่าฮ่าภาคีหัวเราะเขินๆก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งข้างเมธอย่างอารมณ์ดีสุดขีด เมธได้แต่ยิ้มบางๆตอบกลับไปทั้งที่ในใจเจ็บจนแทบขยับตัวไม่ไหว บางครั้งการอยู่ใกล้เกินไปก็เจ็บยิ่งกว่าการยืนอยู่ไกลเสียอีก หลังจากวันนั้นเมธเริ่มสังเกตว่าภาคีดูมีความกระตือรือร้นผิดปกติทุกครั้งที่พูดถึงครูอารัญไม่ใช่แค่เรื่องเรียนหรือการซ้อมละครแต่รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับตัวครูด้วย ในวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเมธกับภาคีนั่งอยู่ที่โต๊ะประจำในร้านข้าวแกงภาคีกินข้าวไปพลางเหม่อยิ้มไปพลางจนเมธต้องเอ่ยทัก มองอะไรของนายว่ายิ้มเหมือนคนฝันหวาน ภาคีสะดุ้งน้อยๆก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน เปล่าเว้ยก็แค่นึกถึงตอนครูอารัญสอนท่าซ้อมละครเมื่อวานนายเห็นปะท่าทางครูนี่แม่งโคตรเท่เลยวะ เมธวางช้อนช้าๆมองใบหน้าที่กำลังเปล่งประกายของเพื่อนสนิทอย่างเงียบๆนายพูดถึงครูอรันบ่อยจนฉันจะหึงแล้วนะเมธแกล้งพูดขำๆกลบเกลื่อนความเจ็บในใจ ภาคีหัวเราะเสียงดังก่อนจะพูดต่อแบบไม่ทันคิด มันอดไม่ได้ว่าเมธเวลาฉันอยู่ใกล้ครูรู้สึกแบบสบายใจแปลกดีเนอะเหมือนอยากอยู่ใกล้ไปเรื่อยๆอ่ะ เมธนิ่งฟังไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยแซว บางทีฉันก็สงสัยว่าความรู้สึกแบบนี้เรียกว่าอะไรว่าภาคีพูดพลางเกาหัวเก้อเก้อมันไม่เหมือนตอนแอบชอบรุ่นพี่ที่โรงเรียนข้างๆรู้สึกโคตรดีแต่ไม่ใช่แบบอยากสารภาพรัก บางความรู้สึกมันอาจไม่ต้องมีชื่อก็ได้เมธพูดเบาๆพลางยิ้มจางๆให้เพื่อนทั้งที่ใจเหมือนถูกบีบแน่น ภาคียักไหล่เหมือนไม่ได้ใส่ใจก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเบาๆแต่ถ้าให้บอกตรงๆบางทีฉันก็อยากให้ครูมองฉันเป็นพิเศษว่านายเคยรู้สึกแบบนั้นไหมแบบอยากเป็นคนที่เขาจำได้ไม่ใช่แค่หนึ่งในนักเรียนธรรมดา เมธเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเบา ฉันเข้าใจ เข้าใจจริงเหรอภาคีถามยิ้มยิ้มดวงตาสดใสไร้เดียงสาเกินกว่าที่เมธจะโกรธได้ลง เข้าใจดีเลยด้วยเมธพึมพำ ภาคียิ้มกว้างขึ้นหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดติดตลก ถ้านายเข้าใจขนาดนั้นงั้นช่วยเป็นกองเชียร์ให้ฉันด้วยนะเว้ยเผื่อวันหนึ่งครูอาจจะจำฉันได้ในแบบที่พิเศษหน่อยฮ่าฮ่า เมธยิ้มบางๆตอบรับพลางซ่อนแววตาเศร้าเอาไว้อย่างแนบเนียน และเมธก็ได้แต่ก้มหน้าลงต่ำปล่อยให้บทสนทนาไหลผ่านไปโดยไม่กล้าเอื้อนเอ่ยอะไรออกมาสักคำเดียว เย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียนขณะที่เมธกำลังเก็บของใส่กระเป๋าภาคีก็รีบวิ่งเข้ามาหาใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจนปิดไม่มิด เมธนายเดาไม่ถูกแน่เลยว่าฉันได้อะไรมาภาคีพูดพลางหอบเล็กน้อยจากการวิ่ง ได้อะไรมาอีกว่าเมธถามขำๆแต่ใจกลับหน่วงเบาๆอย่างไม่มีเหตุผล ภาคียื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้เป็นใบสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปการแสดงพิเศษซึ่งจะมีครูอรันเป็นผู้ดูแลโดยตรง เวิร์กช็อปกับครูอรันครูชวนฉันด้วยตัวเองเลยนะเว้ยบอกว่าเห็นแววฉัน ภาคีพูดด้วยน้ำเสียงแทบจะกลั้นความดีใจไม่อยู่ดวงตาเป็นประกายราวกับเด็กที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ เมธยิ้มบางๆพลางส่งกระดาษคืนให้เพื่อน ดีใจด้วยว่านายเก่งนี่ แน่นอนและครูยังบอกอีกนะว่าคนที่เข้าร่วมจะได้ซ้อมตัวต่อตัวกับครูด้วยภาคีเสริมด้วยแววตาเปล่งประกายจนแทบล้นออกมา จริงดิว้าวนายสุดยอดเลยนะเมธพูดพลางพยายามเก็บเสียงเศร้าในใจ ภาคียิ้มกว้างกว่าเดิมพลางพูดรัวเร็วด้วยความดีใจเกินกว่าจะควบคุมได้ เมธนายไม่รู้หรอกว่าตอนครูพูดกับฉันฉันแทบไม่เชื่อตัวเองเลยนะแบบครูอรันอะคนที่ฉันโคตรนับถือมาบอกว่าอยากให้ฉันเข้าร่วมเองเลยนะเว้ยโคตรสุดยอดอะ เมธกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆพยายามไม่แสดงความรู้สึกออกมา แล้วนายจะสมัครเลยเหรอ เมธถามเสียงเบา สมัครไปแล้วเว้ยครูบอกว่าฉันมีพรสวรรค์ด้านการแสดงนะเมธนี่ฉันโคตรดีใจเลย นายต้องมาให้กำลังใจฉันตอนแสดงด้วยนะสัญญาแล้วนะเว้ยภาคีแทบจะลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ด้วยความตื่นเต้น เมธพยักหน้าเงียบๆฝืนยิ้มตอบทั้งที่ในใจรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักออกไปไกลขึ้นทุกที เดี๋ยววันเสาร์นี้มีซ้อมพิเศษด้วยนะครูให้มาซ้อมตัวต่อตัวช่วงบ่ายในว่างเปล่าว่าเมธอยากให้มานั่งดูด้วยกันจะได้ช่วยติชมฉันหน่อย เมธสลังเลแต่สุดท้ายก็พยักหน้ารับ ได้ถ้านายอยากให้ไปฉันก็ไป โคตรดีเลยว่าเมธนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดจริงๆภาคีหัวเราะร่าก่อนจะควักคอเมธมาโอบไว้แน่นจนตัวโยก ฉันจะตั้งใจสุดชีวิตเลยเว้ยจะทำให้ครูอรันประทับใจให้ได้ภาคีพูดอย่างมุ่งมั่นดวงตาเปล่งประกายจนเมธต้องก้มหน้าลงกลบแววตาของตัวเอง เมธได้แต่ยิ้มขื่นๆซุกใบหน้าไว้ในเงามืดของเย็นย่ำที่กำลังจะกลืนกินเข้าไปทั้งตัว ในขณะที่ใจเขากำลังเตรียมตัวรับความเจ็บปวดครั้งใหม่อย่างเงียบงัน วันเสาร์บ่ายอากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลซึมตามไรผมเมธนั่งอยู่ที่ม้านั่งริมสนามหญ้าข้างหอประชุมสถานที่จัดเวิร์กช็อปที่ภาคีตื่นเต้นนักหนา เสียงหัวเราะและบทสนทนาดังว่ามาจากข้างในหอประชุมเป็นระยะเมธก้มหน้ามองปลายรองเท้าตัวเองขณะที่ในใจไหลวนไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย เมธนายมาแล้วเหรอ เสียงของภาคีเรียกเขาด้วยน้ำเสียงสดใสกว่าทุกครั้ง เมธเงยหน้าขึ้นเห็นภาคีวิ่งเหงื่อโซมกายออกมาจากหอประชุมใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น มาดูฉันซ้อมหน่อยดิครูอรัญช่วยติวบทให้ละเอียดเลยนะ นายต้องดูภาคีพูดพลางคว้ามือเมธลากเข้าไปข้างในอย่างไม่รอคำตอบ ภายในหอประชุมครูอรัญกำลังยืนอยู่กลางเวทีชุดลำลองเรียบง่ายกับท่าทางใจดีทำให้เขาดูเป็นกันเองมากกว่าเวลาสอนในห้องเรียน มาแล้วเหรอภาคีเมธก็มาด้วยสินะครูอรัญส่งยิ้มอ่อนโยนมาให้ทั้งคู่เมธพยักหน้ารับเบาๆครับครูเมธมาดูผมแสดงด้วยนะครับภาคีพูดด้วยน้ำเสียงเก้อเก้อแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ครูอรัญหัวเราะเบาๆก่อนจะยื่นบทละครให้ พร้อมหรือยังล่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มซ้อมฉากสำคัญกันเลย พร้อมครับภาคีตอบทันทีดวงตาเปล่งประกายจนเมธต้องเบือนสายตาหนี การซ้อมเริ่มขึ้นภาคีตั้งใจท่องบทพยายามทำตามคำแนะนำของครูอรัญทุกอย่างเมธนั่งอยู่ข้างล่างมองทั้งสองคนพูดคุยหัวเราะและยิ้มให้กันอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วงหนึ่งขณะที่ภาคีกำลังลองเล่นบทที่ต้องแสดงอารมณ์ลึกซึ้งครูอรัญก้าวเข้าไปยืนใกล้ๆโน้มตัวลงกระซิบข้างหูภาคีอย่างตั้งใจ เมธมองเห็นภาคียิ้มเขินๆหน้าแดงขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ดีมากภาคีนายจับอารมณ์ได้เร็วมากเลยครูภูมิใจในตัวนายนะครูอรัญพูดเบาๆพลางตบบ่าเบาๆเป็นกำลังใจ ภาคีแทบจะระเบิดยิ้มกว้างออกมาในทันทีพยายามเก็บอาการแต่ก็ไม่สำเร็จ เมธนั่งมองภาพตรงหน้านั้นด้วยหัวใจที่ชาไปทั้งดวง และในช่วงเวลานั้นเองเขาก็ได้รู้แล้วว่า ไม่ว่าจะพยายามยืนอยู่ใกล้แค่ไหนคนที่ภาคีมองหาก็ไม่เคยใช่เขาเลย หลังจบการซ้อมเมฆกับภาคีนั่งอยู่ที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เดิมภาคียังคงดูตื่นเต้นไม่หายพูดถึงการซ้อมเมื่อครู่ไม่หยุด เมธ นายเห็นใช่ไหมครูอรัญชมฉันด้วยภาคีพูดพลางหัวเราะเขินๆมือไม้แกว่งไปมาอย่างไม่รู้ตัวใบหน้าขึ้นสีจางๆอย่างห้ามไม่ได้ เมธพยักหน้าช้าๆยิ้มจางๆตอบกลับไปทั้งที่หัวใจหนักอึ้ง เห็นแล้วนายเก่งมาก จริงดินายว่าเล่นฉากนั้นโอเคปะว่าฉันนึกว่าจะลืมบทด้วยซ้ำแต่พอครูมองมาฉันก็เหมือนจำได้หมดเลยเหมือนมีพลังพิเศษอะไรสักอย่างฮ่าฮ่าภาคีพูดติดตลกพลางยิ้มกว้างจนตาหยีใบหน้าเปล่งประกายอย่างมีความสุขที่สุด เมธหลุดหัวเราะเบาๆแม้ในใจจะเจ็บหนึบอย่างห้ามไม่อยู่ ก็ดีแล้วนี่ครูเห็นความพยายามของนายแล้วจริงๆภาคียักไหล่แบบทะเลนแต่แก้มยังคงขึ้นสีเรื่อไม่หาย ว่าครูอารันโคตรเข้าใจฉันเลยนะเหมือนรู้ตลอดว่าฉันควรแก้ตรงไหนหรือควรเสริมอะไรตรงไหนโคตรเก่งเลยเมธบางทีฉันก็คิดนะว่าถ้ามีโอกาสได้อยู่ข้างครูนานๆคงดีเนอะภาคีพูดพลางเอานิ้วจิ้มโต๊ะเบาๆเหมือนพยายามซ่อนความเขิน เมธก้มหน้าลงมองพื้นหญ้าด้วยสายตาเลื่อนลอยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกผลักให้ออกห่างออกไปเรื่อยๆแล้วนายอยากไปถึงขนาดไหนล่ะเขาถามเสียงเบาแทบไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองเพื่อน ภาคีหัวเราะเบาๆพลางเอนตัวพิงพนักม้านั่งอย่างสบายใจแต่สายตาที่มองไปไกลๆกลับมีแววฝันลึกซึ้งที่เมธไม่เคยได้เห็นเมื่อเพื่อนคุยกับเขา ไม่รู้ดิแค่อยากอยู่ใกล้ๆไปเรื่อยๆมั้งไม่ได้คิดอะไรไกลหรอกแต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ๆภาคีพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแบบที่เจ้าตัวอาจไม่ทันรู้ตัวว่ากำลังเผยความรู้สึกออกมาเพียงใด เมธเงียบไปนานก่อนจะยิ้มจางๆออกมาเจือปนกับความเจ็บจนแทบขาดใจ งั้นก็ดีแล้วล่ะถ้าอยู่ใกล้แล้วมีความสุขก็อยู่ต่อไปเถอะ ภาคีหันมายิ้มกว้างใส่เมธรอยยิ้มสดใสแบบเดิมที่เขาชินตาโดยไม่รู้เลยว่าในรอยยิ้มจางๆของเพื่อนสนิทนั้นกำลังซ่อนหยดน้ำตาที่ไม่มีวันไหลออกมาให้ใครเห็น วันจันทร์ถัดมาบรรยากาศในโรงเรียนยังคงคึกคักเช่นเดิมแต่สำหรับเมธแล้วทุกอย่างกลับดูเงียบงันผิดปกติ ในขณะที่เขาเดินถือหนังสือเข้าห้องเรียนเสียงหัวเราะคุ้นหูก็ดังมาจากทางระเบียง ครูอารันครับคราวหน้าสอนผมเรื่องการออกเสียงอีกได้ไหมครับผมอยากเก่งกว่านี้เสียงภาคีดังมาอย่างร่าเริง เมธหยุดชะงักที่หน้าประตูมองเห็นภาพภาคียืนคุยกับครูอารันอย่างสนิทสนมใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มกว้างราวกับโลกทั้งใบมีแค่คนตรงหน้าเท่านั้น ครูอารันหัวเราะเบาๆพลางพยักหน้า ได้สิถ้านายตั้งใจขนาดนี้ครูก็ยินดีช่วยเต็มที่ ขอบคุณมากครับครูภาคียกมือไหว้อย่างดีใจจนออกนอกหน้า เมธยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่ควรก่อนจะเบือนหน้าหนีแล้วเดินเข้าห้องไปอย่างเงียบๆคาบเรียนผ่านไปอย่างเชื่องช้าเมธไม่ค่อยมีสมาธิฟังเสียงภาคีเล่าเรื่องครูอารันด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแบบเดิมๆทุกครั้งที่มีโอกาส เมธนายรู้ไหมเมื่อกี้ครูอารันบอกว่าท่าทางฉันดีขึ้นกว่าเดิมอีกโคตรภูมิใจอะภาคีเล่าอย่างกระตือรือร้นมือไม้ประกอบไปด้วยความดีใจที่แทบล้นออกมา เมธยิ้มบางๆตอบไปอย่างเคยทั้งที่ในใจเหมือนมีใครเอามือบีบแน่นเข้าไปเรื่อยๆดีแล้วนี่นายตั้งใจนี้ก็สมควรได้รับคำชมแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าใช่มะฉันนี่จะกลายเป็นดาวเด่นของชมรมอยู่แล้วเว้ยภาคีพูดพลางหัวเราะเสียงดังใบหน้าเปล่งประกายจนคนรอบข้างอดมองไม่ได้ แล้วจู่ๆภาคีก็หันมาทำหน้าจริงจังใส่เมธ เมธฉันคิดว่าฉันจะลองจีบครูอรันดูวะ คำพูดนั้นทำเอาเมธแทบหยุดหายใจไปชั่วขณะ ฉันรู้ว่ามันอาจดูบ้าๆแต่ฉันชอบเวลาครูอยู่ใกล้ๆรู้สึกดีทุกครั้งเลย นายว่ามันแย่มากไหมว่าถ้าฉันจะลองดูสักตั้งภาคีพูดเสียงเบาลงดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและความคาดหวัง เมธก้มหน้าลงต่ำกำมือแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดก่อนจะบังคับตัวเองให้ยิ้มออกมาได้อย่างยากลำบาก ก็ดีนี่ถ้านายชอบก็ลองดู ภาคีหัวเราะเบาๆอย่างเขินๆพลางผลักแขนเมธเบาๆขอบใจเว้ยที่เข้าใจฉันนายมันเพื่อนที่ดีที่สุดจริงๆเมธ เมธยิ้มตอบทั้งที่หัวใจแทบแตกสลาย วันต่อมาบรรยากาศในโรงเรียนดูเหมือนเดิม แต่สำหรับเมธแล้วทุกอย่างกลับเย็นเยียบผิดปกติ เขาเดินเข้าห้องเรียนด้วยจังหวะเชื่องช้าเหลือบมองหาภาคีอย่างเคยแต่กลับพบเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า ภาคีไปไหนนะเมธพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะส่ายหัวเหมือนพยายามไม่คิดอะไร ช่วงพักกลางวันเมธนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมโรงอาหารคนเดียวอาหารในถาดแทบไม่ถูกแตะต้องเสียงหัวเราะคุ้นหูดังขึ้นจากอีกมุมหนึ่งของโรงอาหาร เมธเงยหน้าขึ้นช้าๆเห็นภาคีนั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนชมรมการแสดงครูอรัญก็นั่งอยู่ด้วยหัวเราะพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ภาคีดูมีความสุขเปล่งประกายกว่าที่เมธเคยเห็น และเขาก็ไม่หันมองมาทางเมธเลยแม้แต่น้อย เมธก้มหน้ากลับลงไปมองเงาของตัวเองในถาดข้าวที่เย็นชืดอย่างเงียบงัน หลังเลิกเรียนเมธนั่งอยู่ที่ม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ตัวเดิม ท้องฟ้ายามเย็นแต้มสีส้มอมชมพูเหมือนเดิม แต่ลมเย็นที่พัดมากลับทำให้เขาหนาวสถาน ภาคีเดินเข้ามาช้าๆใบหน้าเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่อาจซ่อน เมธนายไม่อยู่ดูฉันซ้อมหรือว่าเสียดายเลยวันนี้ครูอรัญให้ฉันเล่นคู่กับครูด้วยนะภาคีพูดด้วยน้ำเสียงเปี่ยมไปด้วยความดีใจ เมธยิ้มบางๆพยักหน้าเบาๆดีแล้วล่ะนายดูมีความสุขมากเลยนะ โคตรมีความสุขเลยว่าเมธภาคียิ้มกว้างก่อนจะก้มหน้าลงนิดๆอย่างเขินอายแล้วก็ฉันตัดสินใจแล้วว่าเมธฉันจะลองจีบครูอรัญดูจริงๆเมธชะงักไปเล็กน้อยหัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่ววูบแต่ก็ยังฝืนยิ้มบางๆตอบกลับไป เหรองั้นก็สู้ๆนะ ภาคียิ้มเขินๆตบไหล่เมธเบาๆอย่างขอบคุณ ขอบใจเว้ยมีนายอยู่ข้างๆแบบนี้ฉันรู้สึกเหมือนทำอะไรก็ได้เลยวะ ตั้งแต่วันที่ภาคีเอ่ยปากว่าจะลองจีบครูอรัญจริงจังเมธก็รู้สึกได้ว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปแม้รอยยิ้มของภาคียังคงสดใสเหมือนเดิมแต่ระยะห่างระหว่างพวกเขากลับกว้างขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีเสียง วันหนึ่งหลังเลิกเรียนเมธนั่งเก็บของช้าๆในห้องเรียนขณะที่เสียงเจ้ยจ้าของภาคีกับเพื่อนๆชมรมการแสดงดังมาจากระเบียง วันเสาร์นี้มีนัดซ้อมเพิ่มเติมนะภาคีครูอรัญจะมาดูด้วยอย่าลืมล่ะเสียงเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างร่าเริง ไม่ลืมหรอกน่าฉันตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วเสียงภาคีตอบกลับด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น เมธได้แต่นั่งนิ่งลูบสันปกสมุดไปมาอย่างเหม่อลอย วันเสาร์บ่ายเมธมาโรงเรียนตามคำชวนของภาคีแต่คราวนี้เขาเลือกนั่งอยู่ห่างๆในเงามุมตึกไม่ได้เข้าไปหาเหมือนทุกครั้ง จากตรงนี้เขามองเห็นทุกอย่างชัดเจน ภาคีกำลังซ้อมอย่างขยันขันแข็งและครูอรัญก็ยืนอยู่ใกล้ๆคอยให้คำแนะนำด้วยรอยยิ้มใจดี หลายครั้งที่ครูอรัญโน้มตัวลงกระซิบกับภาคีใกล้จนเห็นได้ชัดว่าภาคีหน้าแดงขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เสียงหัวเราะเบาๆระหว่างครูกับศิษย์ดังว่ามาเป็นระยะมันอ่อนโยนและอบอุ่นจนเมธรู้สึกเหมือนถูกแยกออกจากโลกใบนั้นอย่างสิ้นเชิง เขากำมือแน่นจนสันนิ้วขึ้นสีขาวซีดแต่สุดท้ายก็คลายออกอย่างอ่อนแรง เย็นวันนั้นเมธเดินกลับบ้านคนเดียวโดยไม่มีภาคีเคียงข้างเหมือนเคย เสียงก้าวเท้าของเขากระทบพื้นถนนอย่างแผ่วเบาท้องฟ้ายามเย็นแต้มสีหม่นเหมือนความรู้สึกในใจ เมธหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดหน้าแชทที่ค้างอยู่กับภาคีมานาน ข้อความล่าสุดยังคงเป็นข้อความสั้นๆที่เขาพิมพ์ไว้แต่ไม่เคยกล้ากดส่ง นายหันมามองฉันบ้างได้ไหม เมธมองประโยคนั้นอยู่นานก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วลบข้อความออกอย่างเงียบงัน โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ